สวรรค์บันดาลรักตอนที่เก้าสิบสี่เปิดประตูคำนับผีว่าธรณีเป็นคุก มืด คนเล่า เสี่ยเหลียนเอ่ยถาม พวกเขาทั้งสามเข้าไปในหอน้อย ภายในไม่มีใครอยู่แม้แต่คนเดียวของวิเศษทุกชิ้นยังคงวางอยู่ตามตำแหน่งที่จัดวางไว้เหมือนเดิมแต่ เพียงแต่เมื่อเปิดประตูเปิดออกมาก็สิ้นฤทธิ์ทั้งหมดทันที เสี่ยเหลียนตะโกนในข่ายมนต์กระแสจิตว่าท่านเจ้าวายุท่านอยู่ไหน ท่านเจ้าสายลมท่านอยู่ไหน เมื่อครู่ตอนขามาเพราะเร่งรีบเดินทางอีกทั้งสื่อชิงเสียนก็ตื่นเต้นเป็นเกินเหตุ เสี่ยเหลียนเลยแนะนำให้เขานั่งสมาธิเพื่อสงบสติอารมณ์ก่อนจะได้ไม่คิด และไม่พูดอะไรสเปะสปะที่ทำให้ตัวเองหวาดกลัว สื่อชิงเสียนรู้สึกว่ามีเหตุผลจึงค่อยๆพูดจากันน้อยลงไม่ใช่อยู่ๆก็หายเงียบเรียกแล้วไม่ตอบดังนั้นเสี่ยเหลียนถึงได้ไม่รู้สึกเอะใจเลยว่ามีบางอย่างผิดปกติไปแต่ตอนนี้ไม่ว่าจะตะโกนเรียกอย่างไรก็ไม่มีใครขานรับในใจเสี่ยเหลียนพลันบังเกิดสังหรณ์ร้ายขึ้นมาเพราะรูปการนี้มีความเป็นไปได้เพียงสองทางสื่อจิงเสียงจงใจไม่ตอบหรือไม่เขาก็หมดสติไปแล้ว ของวิเศษบนร่างเจ้าแห่งสายลมมีสิบกว่าชิ้นแต่ละชิ้นล้วนประเมินค่ามิได้ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่ถูกเสี่ยเหลียนเอามาสร้างข่ายเวทจนหมดไม่มีสิ่ง ไม่มีทางที่สิ่งใดจาก ภายนอกจะทะลวงเข้ามาโดยง่ายต่อให้ฝ่าทะลวงเข้ามาได้ก็เป็นเหมือนที่สื่อชิงเสียนกล่าวคือต้องใช้เวลาอย่างน้อยสามวันสามคืน อีกทั้งเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่ทิ้งร่องรอยการบุกรุกไว้เลยแต่กระนั้นประตูหน้าต่างทุกบานของหอน้อยล้วนอยู่ในสภาพดี ทั้งไม่พบอุโมงค์หรือบันไดอะไรเลยเสี่ยเหลียนถอน ถอยกลับไปที่ประตูหยิบแม่กุญแจทองคำบนพื้นขึ้นมาดูอย่างละเอียดเขาเป็นคนเปิดประตูเองจริงๆนั่นแหละเห็นเห็นอยู่ว่าอีกเดี๋ยวทัพหนุนก็จะมาถึงแล้วมีเหตุอันใด ให้ต้องทำเรื่องรนหาที่ตายให้จงได้ในเวลาคับขันเช่นนี้กันเสี่ยเหลียนขบคิดไปสารพัดแต่ก็ไม่เข้าใจเขาบอกไว้ว่า จะไม่เปิดประตูให้ผู้ใดทั้งสิ้นหากไม่ใช่พวกเราแล้วทำไมถึงทำเช่นนี้เล่าหมิงอีกล่าวเสียงขรึมว่าบางทีเขาอาจเข้าใจว่าคนที่มาเป็นพวกเราได้ฟังเช่นนั้นในสมองเสี่ยเหลียนก็ผุดภาพอันขมุกขมัวขึ้นด้านนอกหอน้อยมีคนสามคนเข้ามาแต่ละคนมีหน้าตาเหมือนกับตน หวาเชิงและหมิงอียืนเคาะประตูอยู่ด้านนอก สื่อจิงเสียนอยู่ในเรือนดีใจปานคลุ้มคลั่งรีบโผล่ออกมาเปิดประตูทว่าคนอยู่ด้านนอกทั้งสามกลับล้อมเขาเอาไว้จากนั้นค่อยๆเผยรอยยิ้มประหลาดออกมา แม่กุญแจทองคำในมือสื่อชิงเสียนร่วงตกไปอยู่ข้างเท้าจากนั้นก็ไม่ได้หยิบขึ้นมาอีกเลยเขาส่ายหน้าเนี้ยไม่น่าจะใช่ไม่เคยได้ยินว่าจนเซียนปากปีจอสามารถเปลี่ยนรูปร่างเพื่อปลอมตัวได้หมิงอีกล่าวว่าบางทีมันอาจหาผู้ช่วยคนอื่นมา เสี่ยเหลียนขบคิดแล้วไปเห็นด้วยอีกหนเหตุการณ์ต่างๆที่พวกเราประสบในวันนี้ล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันก่อนหน้านี้พวกเราเองก็มิได้คาดคิดว่าจะต้องสร้างข่ายเวทนี้คุ้มครองท่านเจ้าแห่งสายลมมันก็ไม่น่าจะหาปีศาจมาเป็นผู้ช่วยได้เร็วขนาดนี้เหมือนกันอีกอย่าง พวกเราไม่ใช่บอกท่านเจ้าสายลมไว้หรอกหรือว่าตอนพวกเรามาถึงจะแจ้งให้เขารู้ในข่ายมนต์กระแสจิตไม่ว่าผู้ที่มาเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมถามดูก็รู้แล้วจะหลงกลมันง่ายๆได้อย่างไร พูดมาถึงตรงนี้พลันหยุดกระทันหันกล่าวงึมงำว่าอืมนอกจากสิว่าเป็นคนที่เขาสนิทสนมคุ้นเคยมาเรียกให้เขาเปิดประตูหมิงอีเอ่ยว่าคนคุ้นเคยหรือเหตุใดจึงคิดเช่นนั้นเวลานี้เองว้าเชียงกล่าวขึ้นประโยชน์หนึ่งว่าเขาอุดหูอยู่ไม่ได้ยินอะไรทั้งสิ้นเสี่ยเหลียนจับแขนเอาไว้ทันทีซานหลางพูดได้ดีมากก็เพราะสาเหตุนี้แหละข้าถึงได้บอกว่า จะต้องเป็นคนที่เขาสนิทสนมคุ้นเคยเพราะท่านเจ้าสายลมอุดหูอยู่จะไม่ได้ยินจากเสียงจากด้านนอกเว้นเสียแต่ว่าเขาเอาที่อุดหูออกแต่เขาจะทำเช่นนั้นหรือเขาตัวตายยิ่งนักไม่มีทางเช่นนั้นแน่แน่ดังนั้นหากต้องการจะหลอกล่อให้เขาไปเปิดประตูมีเพียงวิธีเดียวเท่านั้นเวทสื่อกระแสจิต เสี่ยเหลียนเดินเร็วขึ้นอีกสองสามก้าวซึ่งก็หมายความว่าตอนที่พวกเรากำลังมานั้นมีคนผู้หนึ่งลอบส่งกระแสจิตหาท่านเจ้าวายุพูดคุยอะไรบางอย่างกับเขาและบอกให้เขาเปิดประตูหากไม่ใช่คนคุ้นเคยจะไม่มีทางรู้คาถาผ่านเข้าข่ายมนต์กระแสจิตของท่านเจ้าสายลมได้เลยเพราะคาถาผ่านของคุณนางเทพล้วนเป็นความลับอย่างยิ่งยวดไม่อาจให้คนนอกรู้ได้โดยง่ายยิ่งไม่อาจให้ภูตผีปีศาจอย่างเจินเซียนปากปีเจ้ารู้เด็ดขาด ยิ่งไปกว่านั้นคนผู้นี้น่าจะต้องเป็นคนที่เขาเชื่อใจอย่างยิ่งหาไม่แล้วคงไม่เปิดประตูทันทีโดยไม่เสียเวลาคิดหรอก หวาเชิงกล่าวว่าหรืออีกทีเขาก็ไม่ได้สนิทสนมคุ้นเคยกับคนผู้นี้แต่อย่างใดทว่าคนผู้นี้กลับรู้จักเขาเป็นอย่างดีทั้งยังบอกเหตุผลที่ทำให้เขาจำเป็นต้องเปิดประตูลับ เสี่ยเหลียนขบคิดพิจารณาความเป็นไปนี้อย่างจริงจังโดยหลักการแล้วก็เพียงรู้คาถาผ่านก็ส่งข่าวให้ท่านเจ้าวายุได้แต่หากเป็นเสียงของคนแปลกหน้าที่อยู่ๆก็เข้ามาพูดคุยด้วยท่านเจ้าวายุจะไม่นึกแปลกใจอะไรเลยหรือพอเขาได้ยินก็น่าจะแจ้งพวกเราในข่ายมนต์กระแสจิตทันที นอก นอกเสียจากว่าบุคคลลึกลับส่งกระแสจิตมาหาเขา พอเอ่ยประโยคแรกมาก็เป็นคำพูดที่เขาตกใจแต่มันจะเป็นคำพูดอะไรกันหมิงอีเอ่ยว่าข่มขู่หรือเสี่ยเหลียนกล่าวว่าจะข่มขู่อย่างไรได้หากว่าบอกว่าหากเจ้าไม่ออกมาข้าจะไปบอกพี่ชายเจ้าว่าข้าได้กลับมารังควานเจ้าอีกครั้งงั้นแล้วหรือแต่เขาก็ปฏิเสธความคิดนี้ทันควันไม่น่าเป็นไปได้ จันเซียนปากปีจอไม่น่าจะรู้ถึงความกังวลของสื่อจิงเสียนอีกอย่างมันไม่ใช่ขุนนางเทพจะมีวิธีอะไรทำให้เจ้าสายลมรู้ได้ทันทีว่ามันมีตัวตนอยู่เล่าอีกครึ่งชั่วยามทัพหนุนก็จะมาถึงแล้วสื่อจิงเสียนไม่น่าถึงขนาดที่ว่าครึ่งชั่วยามก็ทนรอไม่ไหวกระมัง สุดท้ายมันจะสู้ชนะเจ้าวารีได้หรือไม่ก็ยังเป็นปัญหาอย่าลืมว่าที่ผ่านมามันไม่เคยตามรังควานสื่ออุตู้เลยจับจ้องเพียงสื่อจิงเสียนเท่านั้นมันเลือกบี้เฉพาะลูกครับนิ่มดีไม่ดีตัวเองก็เริ่มกริ่งเกรงเจ้าวารีอยู่คงไม่กล้าเป็นฝ่ายไปท้าทายเขาก่อนแน่มิงอีเอ่ยว่าหนสุดท้ายแล้วการหาอีกครึ่งชั่วยามเสลียนเข้าใจความหมายของเขาจึงพยักหน้าได้หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วยามแล้วยังหาหาเขาไม่เจอ ไม่ว่าท่านเจ้าสายลมจะคัดค้านอย่างไรก็ต้องแจ้งท่านเจ้าสายน้ำแล้วแยกย้ายกันหาเถอะพวกข้าจะไปทางนี้ทางนั้นก็รบกวนท่านเจ้าพระสุธาด้วยเจ้าผืนดิน เจ้าพระสุธามิงอีหมุนตัวได้ออกเดินทันทีเสเหลียนทางหนึ่งวิ่งตามหาคนทางหนึ่งยังคงเรียกร้องสื่อจิงเสียนในข่ายมนไปด้วยอย่างไม่ยอมถอดใจ แต่ฝ่ายนั้นกลับเงียบสนิทมิดจี หนัวเชิงถามว่าเป็นอย่างไรบ้างเสเหลียนส่ายหน้าไม่มีเสียงตอบอะไรทั้งสิ้น สังหรณ์ร้ายในใจเขายิ่งหนักหน่วงขึ้นทุกขณะเขาไล่หาไปทีละห้องของหอทุกหลังโดยไม่เว้นจนแทบจะรื้อเรือนทั้งหมดในละแวกนั้นอยู่แล้วแต่ก็ไม่พบร่องรอยใดๆไม่ช้าเสี่ยเหลียนและหวาเฉิงก็ค้นหาจนถึงหอที่สูงที่สุดในละแวกนั้นหอนี้ชัดเจนว่าเป็นดาวเด่นของละแวกนี้และเป็นหอหลักของกลุ่มอาคารผ่านการบูรณะมาแล้วหลายครั้งโอ่อ่าสวยหรูอลังการตามผนังมีโครงเขียนไว้ไม่น้อยเสี่ยเหลียนแหงนหน้ามองดูป้ายเขียนว่าหอสุราก็กล่าวออกมาโดยไม่ตั้งใจว่าคุณชายน้อยเทสุราหรือหวาเชิงเอ่ยว่าไม่ผิดที่นี่คือสถานที่ที่คุณชายน้อยเทสุรานั่นเอง เสี่ยเหลียนมองเขาเอ่ยว่าแสดงว่ามีความเกี่ยวข้องกันอยู่จริงๆหรือหวาเชิงทำเสียงอืมจากนั้นจึงเล่าให้เขาฟังโดยคร่าวที่แท้มีตำนานเล่าว่าตอนสือชิงเสียนเป็นมนุษย์นั้นหลังจากฝึกวิชาเสร็จก็มักจะมาดื่มสุราที่นี่เมาหลับอยู่บนหอสูงสุขสำราญหาได้ปลาอยู่มาวันหนึ่งชั้นล่างของหอมีอันธพาลประจำหมู่บ้านคนหนึ่งกำลังข่มเหงรังแกคนดีสื่อชิงเสียนเห็นเหตุการณ์จากชั้นบนเลยคว่ำจอกเทสุราพรวดลงไปพร้อมกับเสกคาถาง่ายๆสั่งลงไปด้วยน้ำสุราโดนศีรษะของอันธพาลคนนั้นเข้าอย่างจังทำเอาคนนั้นถึงสลบไปต่อมาสูอุทูแต่งตั้งสื่อจิงเสียนให้เป็นผู้ช่วยแต่เขาก็ทรงชอบรอบมนุษย์ คงชอบโลกมนุษย์มักจะมาดื่มสุราที่นี่อยู่บ่อยครั้งเหมือนดังเก่าวันที่บรรลุขึ้นสวรรค์ก็กำลังดื่มสุราอยู่ที่นี่พอดีดื่มสุราจนได้ขึ้นสวรรค์นั่นเอง สุราเมรยะพระท่านบอกว่าไม่ดีสำเร็จเป็นเซียนขณะดื่มสุราอาจจะฟังเป็นเรื่องเหลวไหลแต่ความจริงแล้วไม่นับเป็นกะไรเลยครั้งบางครั้งโอกาสมาถึงในช่วงเวลาพิลึกพิลั่นแบบนี้นี่เองตัวเซี่ยเหลียนเองยังบรรลุขึ้นสวรรค์ตอนกำลังนอนฝันสลึมสลืออยู่เลยไม่แน่ว่าในอนาคตอาจจะมีเทพที่บรรลุขึ้นสวรรค์ตอนกำลังเข้าห้องน้ำก็เป็นไปได้ซึ่งต่อไปคงจะกลายเป็นภาพจำในตำนานเหมือนกัน พระบิดาก็กลายเป็นพระบิดาเหรอเอาเป็นว่าบัณฑิตและกวีแต่ไหนแต่ไรมามักจะชอบสถานที่ที่มีตำนานและเรื่องเล่าแบบนี้ที่สุดในสถานที่เช่นนี้มักจะทำให้เกิดแรงบันดาลใจ อยากร่ายกวีคันไม้คันมืออยากจับพู่กันสะบัดแปรงซึ่งแสดงถึงความใฝ่ฝันของพวกเขาที่อยากจะใช้ชีวิตให้ได้อย่างเซียนนั่นเองเสี่ยเหลียนเข้าใจแล้วที่นี่ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งกลางดึกไม่มีคนมาเดินเที่ยวแต่เดี๋ยว วันพรุ่งนี้จะมีนักทัศนาจรจำนวนมากได้พบภาพอันน่าตกใจว่าเรือนหลายหลังและต้นไม้ใบหญ้าแถบนี้ล้วนปลิวกระเจิดกระเจิงจากนั้นก็พากันร้องว่า เจ้าสายลมสำแดงอิทธิฤทธิ์อีกแล้วเพียงแต่ภาพเหตุการณ์คุณชายน้อยเทสุราออกจะต่างกับภาพที่เสี่ยเหลียนเคยจินตนาการไว้อยู่บ้างเวลานี้เองเขายินหวาเชิงกล่าวเสียงขรึมว่าเกอเกอข้ามเรื่องเล็กน้อยต้องไปจัดการก่อนท่านอยู่ทางนี้โปรดระวังให้มากข้าไปประเดี๋ยวเดียวก็กลับเสี่ยเหลียนคิดในใจว่าตัวอะไรเนาะเมื่อนึกถึงน้ำเสียงเกรี้ยวกราดหวาเชิงตอนส่งกระแสจิตไม่กรูเพื่อหนวกกับสีหน้าไม่สู้ดีในยามนี้เสี่ยเหลียนก็เดาไปว่าเขาเจ้าจะไปหาตัวจนเซียนปากปีจอนั่นหรือว่าเชิงชะงักเล็กน้อยตอบว่ามิใช่ ในเมื่อมิใช่และเขาเลยไม่สะดวกที่จะถามต่อเสี่ยเหลียนพยักหน้าเดิมทีเจ้าก็มาเล่นๆตอนนี้มีธุระเข้าไปเถิดระวังตัวด้วยอืมหวาเชิงเว้นระยะไปครู่หนึ่งก่อนจะกล่าวอีกว่าตอนข้ากลับมาจะบอกอะไรท่านเรื่องหนึ่งเสี่ยเหลียนจะงับโครงออกไปเรื่องอะไรหรือว่าร่างหวาเชิงก็หายฟับไปเสียแล้ว หลังจากผ่านไปครึ่งชั่วยามเสี่ยเหลียนค้นหาไร้ผลลัพธ์กล่าวขึ้นในข่ายมนกระแสจิตว่า ท่านเจ้าผืนดินเจ้าพระสุธาผืนดิน เจ้าคาถาของท่านเจ้าพระสุธาทางฝั่งท่านเป็นอย่างไรบ้างทางฝั่งข้าหาไม่เจอเลยกำลังจะกลับไปเดี๋ยวนี้แหละหมิงอีก็กล่าวว่าไม่เจอเหมือนกันไม่ได้การแล้วข้าทนต่อไปไม่ไหวแล้วเดี๋ยวพวกเราไปเจอกันที่ใจกลางของหอเทสุราข้าแจ้งท่านเจ้าวารีตอนนี้เลยพูดจบเขาก็ร่ายคาถาผ่านเพื่อส่งกระแสจิตหาหลิงเหวินทันทีหลิงเหวินอยู่ไหมเจ้าพอตามตัวเจ้าวารีได้หรือไม่ วานเจ้าแจ้งเขาทีว่ามีเรื่องด่วนมากก็เชิญมาพบกันที่หอเทสุราหน่อย เสียงทุ่มทุ้มบุรุษดังขึ้นที่ข้างหูชรายตอนนี้หลิงเหวินจะอยู่ในร่างของชายหนุ่มเขากล่าวว่าองค์ไท้จือหรือท่านเจ้าวรีอยู่กับข้าเขาคนนี้ปกติไม่ชอบออกไปไหนดูท่าแล้วคงจะไม่ลงไปท่านตามหาเขาเรื่องอะไรหรือเดี๋ยวข้าจะบอกให้ยามนี้เซี่ยเหลียนกำลังนึกถึงอาคารหลักของหอเทสุราอยู่แล้วเห็นแต่ไกลว่าหอนอกหอเทสุรามีอะไรบางอย่างห้อยอยู่เหมือนจะเป็นผ้าขาวกำลังโบกสะบัดอยู่กลางลมราตรีทีเดียวเซี่ยเหลียนงงงันคิดในใจว่าตรงนั้นแต่เดิมมีของนี้อยู่ด้วยหรือคันเข้าไปใกล้อีกนิดในสุดมองเห็นอย่างชัดเจนนั่นมันเสื้อตัวนอกของสื่อจิงเสียนมิใช่หรือเวลานี้เองเสียงร้องหมิงอีก็ดังขึ้นในข่ายมนกระแสจิตองค์ไทจือรีบมายังอาคารที่สูงสุดหอสุราเร็วเข้าเสี่ยเหลียนสะดุ้งวาบทางฝั่งหลิงเหวินกล่าวว่าองค์ไทจือท่านยังอยู่หรือไม่เสี่ยเหลียนบอกว่าบอกให้เขารีบมาเร็วท่านเจ้าวายุเกิดเรื่องแล้วพอตะโกนประโยคนี้เสร็จก็รีบขึ้นอาคารหลังนั้นไปทันทีฝั่งหลิงเหวินมิได้ส่งเสียงมาอีกน่าถูกประโยคนั้นของเขาทำเอาตกใจไปแล้วจากนั้นก็รีบไปบอกสืออูตู้ส่วนใจกลางพื้นห้องของบนอาคารสูงมีคนผู้หนึ่งนอนอยู่สื่อจิงเสียนนั่นเองสื่อจิงเสียนสองตาปิดสนิทบนร่างไม่มีบาดแผลใดๆทั้งไม่มีคราบเลือดอีกคนอีกผู้หนึ่งกำลังพยุงเขาขึ้นมาก็คือหมิงอี พอร่างสื่อจิงเสียนถูกพยุงขึ้นมานั่งอย่างไร้การรับรู้ใดๆของชิ้นหนึ่งก็ล่วงมาจากหน้าอกเขาสี่เหลี่ยมเขม้นมองจากนั้นหัวใจพลันบีบเกร็งไปหมด นั่นเป็นฟัดเฟิงซือที่ขาดครึ่งเป็นสองท่อนของวิเศษระดับสุดยอดเช่นนี้ใช่ว่าใครคว้าหามาเองได้ต้องมีวาสนาเท่านั้นถึงจะได้มาใช้เวลาหลายร้อยปี ยังไม่แน่ว่าจะหลอมออกมาสำเร็จทั้งยังเป็นเครื่องมือวิเศษอันดับหนึ่งของเจ้าแห่งสายลมถึงกับถูกทำลาย หักครึ่งอย่างเช่นนี้เชียวหรือซี่เหลียนเอ่ยว่ามิครู่พวกข้าก็มาที่นี่เห็นเห็นอยู่ว่าไม่มีใครเลยเพิ่งจะพูดจบเขาค้นพบจุดที่ผิดปกติอีกแห่ง ก่อนหน้านี้เขากับหวาเชิงมาที่นี่บนผนังยังมีโครงที่เหล่าบัณฑิตและกวีเขียนกันไว้ไม่น้อยมีทั้งที่เขียนแบบอ่อนช้อยงดงามแบบคึกคะนองและแบบบรรจงเรียบร้อยทว่าตอนนี้กลับหายไปหมดสิ้นเหมือนถูกคนเอานิ้วลบเหลือไว้เพียงอักษรตัวบรรจงขนาดใหญ่สีแดงฉานแปดตัวที่เดิมไม่มีมาก่อนโลหิตสดสดไหลย้อยเป็นทางเริ่มต้นไม่ดีบั้นปลายไม่ดีนั่นเป็นประโยคจนเซียนปากปีจอทำนายชื่อจึงเขียนในวันที่เขาเกิด เวลานี้เองหมิงอีกล่าวขึ้นมารุ่นรุ่นพระองค์ไทจือท่านพระท่านที่อยู่กับท่านเล่าเสี่ยเหลียนจึงงักคิดในใจว่าแย่แล้วสันหลางเกิดจะจากไปเวลานี้พอดีเสียด้วยที่เขาไม่อยู่กับตนสื่อจิงเสียนก็เกิดเรื่องแบบนี้มีปากอธิบายไม่ถูกจริงๆถึงขนาดไม่ดูจากภายนอกไม่น่าเสียเหลียนกลับไม่เปลี่ยนสีแม้แต่น้อยกล่าวอย่างเป็นจริงเป็นจังว่าข้าวานเขาไปตามช่วยตามว่าเจินเซียนปากไปจออยู่ที่ไหนนะหมิงอีเอ่ยว่าเขาไปเวลาใดเสี่ยเหลียนกล่าวหน้าตาเฉยเมื่อครู่นี้เองเพิ่งจะได้ไปไม่ถึงทันครึ่ง ด้านทูบกำมังแต่ความจริงแล้วช่วงเวลามันเกินกว่านั้นมากทว่าเสี่ยเหลียนไม่เคยนึกสงสัยในตัวหวาเชิงแม้แต่น้อยเคยไม่อยากจะเปิดโอกาสให้คนอื่นสงสัยในตัวเขาด้วยไม่อย่างนั้นจะเกิดเรื่องยุ่งยากตามมาหลายอย่าง เวลานี้เองก็มีเสียงอัศนีบาทกลืนครั่นแว่วมาจากฟากฟ้าเป็นระลอก กลางเวหาอันมืดมิดพลันปรากฏรถม้าทองคำแปดอาชาคันหนึ่งกำลังแหวกฝ่าหมู่เมฆมาทางนี้อย่างอหังการเพราะไม่อาจใช้ย่นพิภพพันลี้มายังหอเทสุราสืออุตู้ถึงกับขับรถม้าทองคำแล่นตรงมาถึงที่นี่เลยทีเดียวพึงทราบว่ารถทองคำที่ชักลากด้วยอาชาสำริดคันนี้ห่อมาอย่างเอิกเกริกอลังการยิ่งนักหากถูกมนุษย์ดึกดื่นไม่หลับไม่นอนแหงนหน้าขึ้นมองท้องฟ้าแล้วเห็นข้าวคงที่จดกันไปทั่วโลกหล้าอย่างไม่อาจเลี่ยงวารีครับฟ้าท่านนี้ช่างไม่เกรงกลัวว่าจะเกิดเรื่องเลยจริงๆพอเสี่ยเหลียนเห็นรถม้าทองคำที่กำลังมุ่งตรงมาทางนี้ก็กล่าวทันทีว่าท่านเจ้าพระสุดาหากเดี๋ยวมีคุณนางเทพมาสอบถามก็ท่านได้โปรดจะได้เอ่ยถึงเจ้าเมืองหวาได้หรือไม่มีทุเทพบนสวรรค์มากมายที่หากได้ยินว่ามีเขาอยู่ด้วยถึงจะชอบเอาไปใส่สีตีไข่และเอาไปเล่าต่อเป็นตุเป็นตาเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรกับหวาเชิงไม่อย่างนั้นผู้นั้นคงด่วนสรุปกันแน่หมิงอีมองเขาแวบหนึ่งเอ่ยว่าได้สิช่างเป็นการรับปากที่สั้นกระชับนักจากนั้นเขาก้มหน้าตรวจดูอาการของสื่อจิงเสียนต่อสิเหลียนผ่อนลมหายใจอย่างโล่งอกถึงกระนั้นพอเห็นเจ้าวายุแน่นิ่งไม่ขยับกระหนักใจขึ้นมาอีก รถทองคำคันนั้นห่อมาอย่างอึกทึกครึกโครมไม่นานก็ร่อนลงจอดท่ามกลางไอทิพย์ห้อมล้อมให้อวนตลบด้านนอกรถมีคุณนางเทพชั้นผู้น้อยรอรับใช้อยู่กลุ่มหนึ่งมีคุณนางเทพชั้นใหญ่ลงจากรถสามท่านนั่นก็คือสืออูตู้เผยหมิงและหลิงเหวิน ผู้ชนะคะแนนสูงสุดสิบอันดับแรกในงานในงานเลี้ยงเทศกาลจงชิวมาพร้อมกันทั้งสามท่านซึ่งเสเหลียนย่อมจะลืมไปเรียบร้อยว่าตนคือผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งสืออูตู้หัวคิ้วขมวดมุ่นยกชายเสื้อก้าวลงจากรถด้วยสีหน้าเคร่งขรึมถือพัดสุยซือพัดเจ้าวารีเดินขึ้นมาชั้นบนเผยหมิงริงเหวินเดินตามมาข้างหลังสือตู้เห็นน้องชายนอนแน่นิ่งราวกับคนตายหน้าก็เป็นสีทันทียังเห็นได้ชัดจริงก้าวนำก้าวนำหน้าเข้ามาเดี๋ยวนั้นชิงเฉียนชิงเฉียนที่มันเกิด เรื่องอะไรขึ้นเสี่ยเหลียนเล่าฟังอย่างรวบรัดได้ใจความว่าท่านเจ้าวายุไปเจอเจินเซียนปากปีจอเข้าสือตู้กล่าวอย่างไม่อยากจะเชื่อท่านว่าอะไรนะเจินเซียนปากปีจอหรือพอได้ฟังชื่อสี่พยางค์นี้ไม่เพียงสือตู้เท่านั้นเผยหมิงริงเหมือนก็พลอยหน้าเปลี่ยนสีไปด้วยดูท่าพวกเขารู้เรื่องน้ำตำใจก้านใหญ่นี้ของสือตู้อยู่ก่อนแล้วสังเกตสีหน้าท่าทางของทั้งสามท่านนี้เสี่ยเหลียนมองไม่ออกว่าใครกำลังเสแสร้งหรือว่าแท้จริงแล้วมีใครรอบดีใจอยู่บ้างเพราะทุกคนดูเป็นธรรมชาติมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งสืออุตู้ไม่น่าเป็นการเสแสร้งได้เลยลิงเบินล้วงเอาขวดอโถสารพัดออกจากแขนเสื้อลองป้อนนี้ดูทีละขวดเถอะ ส่วนเผยหมิงกล่าวอยู่ด้านข้างองค์ไทจือเป็นท่านอีกแล้วเสี่ยเหลียนเอ่ยว่าทำได้ไงสวรรค์ชั้นบนนั้นไปไปมามามีเทพอยู่ไม่กี่องค์นี่นา เผยหมิงกล่าวว่าดูเหมือนทุกครั้งที่เห็นท่านเป็นต้องเกี่ยวโยงไปถึงอีกท่านหนึ่งด้วยคงไม่ใช่ครั้งนี้ก็ด้วยนะ เสี่ยเหลียนกล่าวนิ่งๆว่าไม่เลยไม่เกี่ยวอยู่แล้วเขาโกหกตาสายแต่มิงอีรักษาคำพูดจริงๆไม่ส่งเสียงอะไรเลยเผยหมิงไม่กล่าวอะไรอีกโบกไม้โบกมือพาเทพที่เป็นลูกน้องในสังกัดไปตรวจภูพื้นที่โดยรอบเช่นนี้การที่หัวเชิงจากไปก่อนกลับเป็นเรื่องดีไปอย่างน้อยก็ไม่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยสูอุตู้ปลุกสื่อชิงเสียนไม่ตื่นหากสายตากลับกวาดไปเห็นตัวอักษรสีแดงสารบนผนังขาวโดยไม่ตั้งใจชนะพลันบิดเบี้ยวไปทันทีหน้าขาวซีดขาวยิ่งกว่าผนังอีกและเหมือนกำลังโกรธจนสั่นไปทั้งตัวตวาดผู้ใดเขียนผู้ใดมันมังเขียนถึงแม้ตะโกนอยู่แต่ว่าเสียงกลับสั่นอยู่ในทีเวลาอิงเดือนก็กล่าวว่าท่านเจ้าวายุฝืนแล้วเสลียนยอบกายลงเดี๋ยวนั้นท่านเจ้าวายุจริงด้วยสิสื่อชิงเสียนค่อยๆลืมตาขึ้นสื่อตู้ผลักคนอื่นออกไปซิงเฉียนเจ้าเป็นอย่างไรมั่งรู้สึกไม่สบายตรงไหนหรือไม่ผู้ใดทำร้ายเจ้า สื่อชิงเสียนมึนงงอยู่ครึ่งค่อยๆได้สติพอรู้สึกตัวสิ่งแรกที่มองเห็นใบหน้าสื่ออุตู้คู่ต่อมาสิ่งทั้งพลทั้งหมดไม่คาดคิดกับพลันบังเกิดขึ้นเขาผลักสื่ออุตู้ออกไปแล้วมือกุมหัวร้องกลั้นอ้อ จบตอน